เรากสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาพามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับเกษตรศาสตร์นำไทยนะครับช่วงเวลาดีๆที่เราจะมีโอกาสได้เข้ามาพูดคุยกับอาจารย์นักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับท่านผู้ชมครับเคยสังเกตไหมฮะว่าเวลาที่เราพูดหรือว่าร้องเพลงนะครับเสียงหรือว่าโทนเสียงของเราจะมีความแตกต่างกันของแต่ละคนนะครับบางท่านก็เป็นปัญหาในการออกอักขระบางท่านก็สามารถออกได้ชัดเจนนะครับสิ่งเหล่านี้เราสามารถศึกษาได้นะครับและวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาที่ภาควิชาภาษาศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์เพื่อมาพบกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อภิรักษ์ธรรมทวีธิกุลครับอาจารย์อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ดีค่ะ
ทราบว่าอาจารย์ได้ทำงานวิจัยชิ้นหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกเสียงโดยเฉพาะเสียงภาษาไทยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถามอาจารย์ก่อนว่าชื่อเต็มๆของงานวิจัยครั้งนี้ว่าอะไรครับอาจารย์ครับ
สหสัมพันธ์ระหว่างกายภาพของเสียงกับกล่องเสียงในการอ่านวรรณคดีร้อยกรองของไทย
ครับผมทราบว่าในโครงการวิจัยชิ้นนี้ก็มีการวิจัยหลายๆอย่าง
ค่ะ
ร่วมอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับผมงั้นขออนุญาตใช้เวทีนี้นะครับให้อาจารย์แนะนำโครงการเหล่านั้นนิดนึงครับอาจารย์ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วที่มาของอันนี้นะคะก็คือ เมื่อปีพ.ศ. 2540
ครับ
ค่ะที่ภาควิชาวรรณคดีได้จัด สัมมนาเรื่องแนวทางวิจารณ์การอ่านวรรณคดีร้อยกรองนะคะก็ได้ไปเป็นวิทยากร
อืม
แล้วก็เริ่มต้นจากการศึกษาร้อยกรองของไทยโดยที่ท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยาดา
อืม ครับ อ๋อครับ
นะคะ ขณะนี้อารัมพีนะคะ
อ๋อ
<laughs> ตอนนั้นไม่ใช่
ฮะ ครับผม
<laughs> ก็ช่วยกรุณาให้ข้อมูลนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ช่วยออกเสียงให้นะคะ
ครับ ครับผม
ก็ทีแรกก็เริ่มจากเราฟังเทปก่อนนะคะฟังเทปแล้วก็เอาเสียงที่อัดเนี่ยไปดูคลื่นเสียง
อืม อืม อ
นะคะพอืดูคลื่นเสียงก็พบว่ามี
ม
อะไรที่ไม่เหมือนกับการพูดปกติในการที่อ่านทำนองเสนาะนะคะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าคงจะต้องดูตัวกล่องเสียงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
ที่ทำให้คลื่นเสียงมีลักษณะที่ไม่เหมือนกับการพูดปกติ
อืม
ก็เลยได้ปรึกษาแพทย์นะคะแล้วก็แพทย์ก็ได้ช่วยนะคะ
ฮะ ฮะแนะนำมา
ช่วยแนะนำมาค่ะก็เราก็เลยได้ใช้
ครับ ครับ
กล้องวีดิทัศน์ส่องกล่องเสียงดู
อืม ครับ
กล่องเสียงว่าขณะที่อ่านวรรณคดีร้อยกรองนี่ค่ะทำนองเสนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบธรรมดาแล้วก็แบบเน้นอารมณ์แล้วก็เปรียบเทียบกับการอ่านธรรมดาที่ไม่นะคะที่ไม่ได้ใส่ทำนองเข้าไปเนี่ย
ครับ อืม
มีความเหมือนความต่างยังไงก็พบว่ามีอะไรที่พิเศษตรงนี้ค่ะ
อื ครับมาจากความสังเกตของอาจารย์
เริ่มต้น จากคลื่นเสียงที่เราเห็นค่ะ
ใช่ไหมฮะ อ๋อคลื่นเสียงเอ๊ะปกติถ้าเราพูดเนี่ยเสียงจะเป็นแบบนี้คลื่นเสียงแบบนี้
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมเวลาที่อ่านร้อยกลองหรือว่าอ่านทำนองเสนาะ คลื่นเสียงเป็นยังไงฮะ
ก็
แน่นขึ้นกว่าเดิมหรือว่าห่างกันยังไงฮะ
ค่ะก็ขออนุญาตโชว์ได้ไหมคะค่ะ
อาได้ครับได้ครับ
ปกติเวลาที่เราพูดปกติเนี่ยนะคะแล้วก็ในการอ่านทำนองเสนาะแบบธรรมดาไม่โทษค่ะในการอ่านวรรณคดีร้อยกรองแบบธรรมดาคือยังไม่ได้ใส่ทำนองเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าคลื่นเนี่ยจะมีลักษณะที่เริ่มต้น
อืมครับ ฮะ ครับ อืม ครับ
ของแต่ละคำเนี่ยนะคะ
อ๋อตรงนี้นะฮะ
ค่ะเริ่มต้นมี energy นะคะหรือ amplitude เนี่ยขึ้นแล้วก็จะค่อยๆลาดลงอันนี้เป็นลักษณะปกติของการพูดปกตินะคะแล้วก็การ
ครับ ฮะ ครับคือเส้นนี้นะฮะ
ค่ะใช่แล้วก็
แล้วด้านบนนี้ล่ะครับอาจารย์ครับ
ด้านบนนี้เป็นคลื่นเสียงอันนี้จะเป็น
อ๋อ
energy หรือเป็น amplitude นะคะ
ครับ
คลื่นเสียงอันนี้เราเห็นไม่ค่อยชัดเพราะมีเสียงรบกวนเยอะนะคะแต่ทีนี้ถ้า
อื ม อ้าวทีนี้นี่คือการพูดสักครู่นี้การพูดตัวนี้เป็น
ค่ะ แต่ตัวนี้เป็นการอ่านทำนองเสนาะแบบธรรมดา
อ๋อฮะ
นะคะพอใส่
อ่านว่าอะไรครับอาจารย์สวงสวรรค์
สวงสวรรค์นะคะ
ถ้าอ่านทำนองเสนาะเขาจะอ่านว่ายังไงฮะสวงสวรรค์
ถูกต้องดีมากค่ะนะคะ
อ๋อฮะ อ้าว
บีบนิดนึงใช่ไหมคะก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยคลื่นเสียงจะมีลักษณะที่เหมือนกับมี
ครับครับ อ๋อครับ
crescendo คือค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็จะเห็นชัดว่าค่อยๆดังขึ้นนะคะ
อืม ครับโอ้ต่างกันนะฮะตรงนี้เหมือนจะมีเส้นทึบ
ค่ะอันนั้นเป็นคลื่นเราขยายได้นะคะเราก็จะเห็นตัวคลื่น
อ๋อฮะฮะ ครับ
แต่ตัวอันนี้จะเป็น amplitude หรือ
อ
energy ของเสียงที่เราจะเห็น
ืม สิ่งที่เราสังเกตคือตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ว่ามี ลักษณะของคลื่นที่ต่างไป
ใช่ใช่นะคะ
นะครับอ้าวทีนี้
แล้วเวลาที่ใส่อารมณ์เข้าไปก็มีลักษณะเดียวกันและอาจจะเน้นมากขึ้น
อืม อ๋อใส่อารมณ์เข้าไปก็จะเปลี่ยนไปด้วย
ค่ะก็อันนี้เป็นการอ่านทำนองเสนาะเหมือนกันนะคะเราก็จะเห็นคลื่นเสียงว่าดังขึ้นเรื่อยๆนะคะก็จะตอนนี้ก็เป็น
อ๋อ ครับ อืม
contour ที่ชัดเจนที่เราเห็นภาพได้
ครับ อืมต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะฮะเรื่องของ
ตรงนี้ ค่ะอันนี้ค่อนข้างชัดเจน
ระดับความสูงต่ำตรงนี้ผมมองสักครู่นี้นะฮะ
ค่ะ
ก็จะเห็น
ค่ะ
นะฮะนี่ก็คือสิ่งที่เรา สังเกตเห็นว่าเกิดขึ้นนะครับทีนี้อยากให้อาจารย์อธิบายนิดนึงนะครับในเรื่องของสิ่งที่เรากำลังพูดถึงกันวันนี้ว่าบางท่านเนี่ยเอ๊ะทำไมพูดอักขระไม่ชัดทำไมเรื่องของการร้องเพลงได้โทนนี้โทนนี้แตกต่างกันผิดคีย์บ้างนะฮะเกิดขึ้นจากเรื่องของกล่องเสียงไหมฮะอาจารย์
ค่ะใช่ ค่ะ อาจจะเกิดขึ้นจากการ perception ก่อนนะคะ
อ๋อฮะฮะ
ว่าก็เคยพบ นักศึกษา
ครับ
ผู้สอนเนี่ย
อืม
กดคีย์เปียโนหนึ่งตัว
ฮะ
เขาก็ได้ยินแต่ว่าเขาร้องอีกเสียงหนึ่ง
อ้าว
นะคะพอกดอีกตัวหนึ่งเขาก็จะร้องไปอีกเสียงหนึ่งนะคะก็แปลว่า
อ๋อ ฮะ ครับ
perception อาจจะมีปัญหาแต่ถ้า perception หรือการได้ยินไม่มีปัญหา
อืม ครับผม ครับอืม
นะคะก็อาจจะเกิดขึ้นจากตรงนี้นะคะก็ตรงนี้ก็คือ
ฮะ
การร้องเสียงสูงต่ำนี่จะขึ้นอยู่กับเส้นเสียงลักษณะเส้นเสียงว่าตึงหย่อนเปิดปิดช้าเร็วนะคะก็จะทำให้เกิดเป็นคลื่นที่
อืม ครับ ครับ ครับ
ความถี่สูงต่ำที่ต่างกัน
อืม
fundamental ค่ะ
ทราบว่าวันนี้อาจารย์มีกล่องเสียงให้เราดูด้วยหรือว่าเส้นเสียงนั่นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในเครื่องนี้มีไหมครับอาจารย์
มีด้วยค่ะ
นะ
ค่ะ ก็
อันนี้นะครับเป็นลักษณะของกล่องเสียง
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะเป็นยังไงครับอาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงครับ
อันนี้จะเป็นกระดูกอริทนอยด์ซึ่งอยู่ข้างหลังคอนะคะอันนี้เป็นด้านหน้าคอนี่คือมองจากข้างบนลงมา
อ๋อ ด้านบนลงมาอันนี้ใช้อุปกรณ์อะไรในการมองครับอาจารย์
ค่ะ อันนี้คือ video laryngoscope ก็ที่เรียกว่ากล้องวิดีทัศน์ส่องกล่องเสียงนะคะก็คือหย่อนกล้องเล็กๆปลายเข้าไป
ครับ อ๋อฮะ ครับ ทางจมูก
ทางจมูกค่ะ
นะฮะทีนี้เราเห็นอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะอันนี้คือเส้นเสียงนะคะอันนี้คือเส้นค่ะอันนี้คือเส้น
ครับนี่เหรอฮะ ที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ
ค่ะถูกต้องก็จะยึดกันอยู่ข้างหน้านี้หน้าคอนะคะแล้วตรงนี้ก็คือช่องที่ลมจากปอดค่ะกระแสลมปอดขึ้นมาอันนี้เราเรียกว่า glottis
อ๋อ ครับ ลมผ่านเข้ามาอ๋อ ให้เกิดเสียง
ถูกต้องค่ะการสั่นของ
อืม ฮะ
เส้นเสียงนี้ทำให้กระแสลมที่ผ่านขึ้นมานี้เกิด
อืม
modify คลื่นเนี่ยค่ะก็จะเกิดเสียง
ครับ มีความหนาบางไม่เท่ากันทำให้เกิดเสียงเป็นคำพูดออกมา
ถูก
อย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
เป็น
อ๋อเป็นเสียงออกมาก่อนอ้าว
เสียงก่อน <laughs> คำพูดนี่จะมาจากที่ articulators ต่างๆของเราค่ะ
อ๋อครับครับครับ
ค่ะ
ทีนี้แล้วก็ตัวนี้ล่ะครับอาจารย์เหมือนตัว เป็นพานหรืออะไรสักอย่างครับ
ค่ะอันนี้เป็นกระดูกอ่อนที่อยู่ข้างหลังคอนะคะที่เป็นตัวที่จริงๆแล้วเวลาที่เปิดปิดเส้นเสียงตรงนี้จะเป็นตัวดึง
อืม ครับ
ค่ะเป็นตัวดึงค่ะ
อืมครับผม มีภาพต่อไปไหมครับอาจารย์
ค่ะ อันนี้คือเมื่อสักครู่นี้คือสภาวะปกตินะคะแล้วก็การพูดปกติแต่ภาพที่เห็นนี้เป็นสภาวะที่อ่านทำนองเสนาะ
อ๋อฮะฮะ ครับ อืมอ้าวเส้นเสียงหายไปแล้วครับ
ในคำเน้น ค่ะเพราะว่
เพราะว่าอะไรฮะ
<laughs> าตรงนี้
ครับ
เราก็จะเห็นว่ากระดูกเมื่อกี้เนี่ยนะคะจะอยู่ข้างบนนี้ถูกยกขึ้นแปลว่าเรายก
อ๋อ ครับ อืม
larynx ขึ้น
ครับ
ค่ะก็คือ มี tension ในด้าน
อืม
แนวตั้งของ
ครับ
คอนะคะ
ยกมาปิด
ก็ค่ะเรายก larynx ขึ้นแล้วก็อันนี้คงเกิดจากว่ามีเขาเรียกว่า
อืม
aryepiglottic fold ที่อยู่ด้านข้างของ larynx จะดึงนะคะ
ครับ
ก็มันก็จะปิด
อืม
epiglottis ลงมานะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการออกเสียงชนิดหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่กำลังศึกษากันอยู่ยังไม่จบสิ้นนะคะก็ยังไม่ยุติค่ะแต่ว่า
ครับ อืม อ๋อครับครับ ฮะ
epiglottis fold เนี่ยค่ะหรือว่าที่เราเรียกว่าลิ้นปิดกล่องเสียงเนี่ยปิดลงมาปิดทับเพราะฉะนั้นเรามองไม่เห็นเส้นเสียง
ครับ อืม
นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพบว่าคือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่อาจารย์ยาดา
อืม ครับ
อ่านทำนองเสนาะ
อืม
ในคำที่เน้นเนี่ยค่ะจะมีลักษณะเช่นนี้
ฮะ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้มีเรื่องของการอ่านทำนองเสนาะแบบใส่อารมณ์ด้วย
ค่ะ
อาจารย์มีภาพให้ดูไหมครับ
ค่ะก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะคะ
อ๋อคล้ายๆกัน
ค่ะก็คือ
นะฮะ
epiglottis เนี่ยปิดลงมานะคะแล้วก็คอเรายก
อืม อ
larynx ขึ้นนะคะมีการยกกล่องเสียงขึ้นนะคะก็มองไม่เห็นข้างในเพราะว่า
ื ม ครับ
epiglottis ปิดอยู่ค่ะ
อื มตรงนี้ก็เป็นลักษณะของการอ่านทำนองเสนาะอาจารย์มีวิดีโอตัวนี้ไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูนิดนึง
เราเห็นเส้นเสียงเวลาที่พูดปกตินะคะ
อืม
ค่ะจะยกกระดูกหลังคอขึ้น
อืม ฮะ
ค่ะ
จมูกอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมฮะ
โครงดี ค่ะจะจมูกด้านหน้าคออยู่ด้านในค่ะ
อ๋อโอเคนี่ก็จมูกนะ
อันนี้เป็นหลังคอ ค่ะจมูกอยู่ฝั่งโน้น
โอเคครับ
ปิดลงมาเวลาที่เน้น
อืม
ปิดลงมาเวลาที่เน้นนะคะ
อืม ครับนี่ก็เป็นลักษณะของการ ออกเสียงนะฮะทราบว่าตรงนี้อาจารย์ก็ได้เข้าไปดูแลในการ เรียกว่าเป็นการวิจัยขั้นตอนหนึ่งเหมือนกันนะฮะลักษณะของการทดสอบตรงนี้นะครับเรามีวิธีการส่องกล้องเข้าไปยังไงครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วมีแพทย์ช่วยนะคะ
อืมฮะฮะ
ก็เครื่องมือที่ใช้นี่เป็นเครื่องมือแพทย์นะคะแล้วก็ทำที่โรงพยาบาล
อืม ครับ
ค่ะ วิธีที่ทำเนี้ยก็คือว่าจะต้องใส่
อือฮึ กล้อง
กล้องนะคะซึ่งมาอยู่ในปลายของ
อืม เขาเรียกว่ากล้องอะไรนะครับอาจารย์ทัศน์
กล้องวิดีทัศน์ส่องกล่องเสียง Video Laryngoscope นะคะ
ครับ อื ม อ่าโอเคครับ
ค่ะก็ความจริงมี2ชนิดก็คือ bronchoscope กับ
ฮะ
Video Laryngoscope bronchoscope เนี่ยเส้นมันจะยาวกว่าก็คือว่า
อืม
ใส่เข้าไปให้ในช่องให้มันยาวลงไปเห็นปอดได้นะคะนั่นเขาไว้ดูปอดนะคะ
อ๋อ ครับครับ
แต่ laryngoscope เนี่ยเราจะใส่ทางจมูกนะคะแล้วก็ใส่ลงไปหย่อนลงไปนิดเดียวตรงหลังคอสักหน่อยนะคะก็จะมองเห็นกล่องเสียงไม่ต้องลงไปลึกก็จะไม่มีผลต่อการออกเสียงนะคะ
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ
แล้วถ้าผู้ทำการทดสอบไม่รู้สึกระคายเคืองมากเกินไปก็จะสามารถพูดได้ออกเสียงได้ค่ะ
ครับ อ๋อออกเสียงได้เลยนะฮะ
แล้วถ้ามีความอดทนสูงด้วยค่ะ
นะฮะ ก็ท่านอาจารย์ยาดาของเรานะครับก็ได้ทำการทดสอบให้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะใช้
ค่ะ
ระยะเวลานานไหมครับอาจารย์
ก็ยาวพอสมควรค่ะ
อืม
เทปอาจารย์จะช่วยอ่านตัวอย่าง sample ของร้อยกรองชนิดต่างๆโคลงฉันท์กาพย์กลอนได้นะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็ทั้ง3แบบก็คืออ่านธรรมดาแล้วก็ใส่ทำนองเสนาะแบบธรรมดาแล้วก็ทำนองเสนาะแบบเน้นอารมณ์นะคะก็รวมกันแล้วก็ใช้เวลา
อืม ครับ อืม
ก็ สัก20นาทีครึ่งชั่วโมงแบบนี้นะคะก็
อืมค่อนข้างนานเอาละครับหลังจากที่เรา
นานพอสมควรค่ะ
ผ่านช่วงระยะเวลาในการเก็บตัวอย่างเรียกว่า <laughs> นะฮะว่าต้องใช้เสียงดูตัวอย่างดูกล่องเสียง
ค่ะ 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 ค่ะ
อาจารย์ได้ผลที่เกิดขึ้นว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เมื่อเราดูคลื่นเสียงแล้วก็ดูตัวอย่างของ
ครับ อืม
กล่องเสียงนี้นะคะก็พบว่าการที่
ครับ
โหมดของการออกเสียงเวลาที่อ่านทำนองเสนาะเราก็เห็นกันสักครู่ว่า
อืม
มีการยก larynx หรือว่ากล่องเสียงขึ้นมาเนี่ยนะคะแล้วก็เราดูจากหลังคอเราจะเห็นชัด
<coughs> ใช่ฮะ ครับ
แล้วก็เวลาที่เน้นเนี่ยก็จะมีการปิด
อืม
epiglottis ลงมา
ใช่
ฉะนั้นเรามองไม่เห็นเส้นเสียงนะคะ
ฮะ
อันนี้ก็ไปศึกษาว่า larynx ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่
อืม
เรียกได้ว่ายังอยู่ในแนวหน้า
ขั้นตอนอืม
ของทาง phonetics ว่าคนยังเล่นกันอยู่นะคะยังไม่ยุติ
ครับ ครับ
แต่ตรงนี้คิดว่าจะมีประโยชน์ในเรื่องของการเรียนการสอนโดยตรง
อืม
นะคะ ก็มีลูกศิษย์ที่กำลังจะทำเรื่องนี้อยู่นะคะของภาษาไทย
ครับ
เพราะว่าในปัจจุบันเราก็ยังสอนกันในลักษณะที่ว่าพูดตามหรือ
ครับ อืม
พูดให้เหมือนร้องให้เหมือนอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ถ้าเรามีอะไรที่เรา document เอาไว้เป็นทาง สรีระที่ชัดเจนแล้วก็มีอะไรที่เราศึกษาเป็น
อืม
วิทยาศาสตร์ได้มีขั้นตอนที่ชัดเจน
ครับ
ต่อไปเราก็จะสามารถทำอะไรที่เป็นขั้นตอนที่ชัดเจนในทาง
อืม
สรีระที่บอกว่าทำอย่างนี้นะทำอย่างนั้นนะอะไรได้ชัดเจนด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นที่หน้าจอนะครับหน้าจอของคอมพิวเตอร์เนี่ย
ค่ะ
มีลักษณะของเหมือนเป็นโปรแกรม
ค่ะ
นะครับไม่ทราบอาจารย์มีโปรแกรมตัวนี้ให้เราดูนิดนึงไหมฮะ
โปรแกรมตัวนี้
โปรแกรมมันเรื่องของสัญญาณเสียงต่างๆเนี่ยฮะ
สำหรับ อ๋อค่ะ เรามีโปรแกรมที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆจากสวพนะคะในโครงการ
ครับ อ๋อฮะ สวพสถาบันวิจัยและพัฒนา
ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์นะคะ
อ๋อฮะฮะ
ซึ่งเราใช้วิเคราะห์เสียงในลักษณะต่างๆ
ครับ
อันนี้ก็จะเล่นให้ดู อย่างเช่นถ้าเราจะ
ตอนนี้โปรแกรม K อะไรฮะ อ่านอย่าเพี้ยนนะครับ <laughs> Multi Speech นะฮะอ้าว
<laughs> ถ้าสมมติว่าเราจะสอนเรื่อง
อ๋อ
ออกเสียงวรรณยุกต์นะคะ
อืม
ลองดูก็ได้นะคะ
นี่ไม่ใช่ร้องคาราโอเกะนะครับเราทำการทดสอบบันทึกเสียง
ค่ะ โอเค ถ้าบอกว่า มา
นี่ฮะ
นะคะมา มา
ครับ
ม้า หมานะคะ
อืม
เราก็จะเห็นว่าเรามี
นะฮะ
รูปแบบที่ชัดเจนของเสียงวรรณยุกต์
อ๋อ
อันนี้มา
มีสองสีนี่คืออะไรครับอาจารย์
อันนี้คือเสียงวรรณยุกต์ค่ะ อันนี้คือ fundamental frequency ความถี่ของการเปิดปิดของเส้นเสียงนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือเสียงที่มา หมา มา ม้า หมานะคะ ส่วนนี้เป็น amplitude ของเรานะคะ
อืม ฮะ
ซึ่งปกตินะคะขึ้นแล้วก็ลงนะคะ นี้ก็ขึ้นแล้วก็ลง แต่เมื่อกี้ที่เราเห็นมันออก
ฮะ
crescendo ลักษณะนี้นะคะ
ครับ เราสังเกตได้นะครับว่าเอกโทตรีใช่ไหมฮะ
สามัญ
สามัญเอกโทตรี
สามัญเอกโท ตรีจัตวานะคะ
นะครับเสียงสูงคือเสียงอะไรฮะ
เสียงสูงคือเสียงตรีค่ะ เสียงตรีขึ้นสูง
นะครับถูกต้อง นะฮะ
ค่ะ แล้วก็เสียงตกนี้ก็คือเสียงไม้โท
อ่า ครับ
นะคะ ลอง
มาหมามา
ค่ะ ลองดูไหมคะลองดู
ผมลองดูบ้าง
นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีที่เราใช้ฝึก
นะฮะขอเล่นหน่อย ครับ
ชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ
อ๋อ
ลองดูค่ะ
ฮะ มาหมา มา มาหมา เอ๊ะทำไมผมต่ำกว่าอาจารย์ล่ะฮะ
มา หมา มา ม้า หมานะคะแต่ที่พบในการศึกษาในอดีตก็พบว่าผู้ชายผู้หญิงจะมีการออกเสียง
อ่า ครับ อ่า
ตรีต่างกันนะคะผู้หญิงจะขึ้นนะคะผู้ชายก็ขึ้นเหมือนกันนะคะแต่ขึ้นไม่มาก
ครับ ไอ้ตัวนี้อาจารย์บอกว่าเป็นเสียงอะไรนะครับสีน้ำเงินนี้เป็น
อันนี้เป็นเสียงโทค่ะ
เสียงของ
เสียงมา
เป็นแนววรรณยุกต์หรือ
อันนี้วรรณยุกต์ค่ะอันนี้วรรณยุกต์อันนี้เป็น
วรรณยุกต์นะฮะ
amplitude นะคะอันนี้วรรณยุกต์ก็เพราะว่าความถี่นะคะถ้าเราดูที่
ครับอืม อ่า
fundamental frequency อันนี้นะคะอันนี้ก็จะอยู่ในแนวที่ต่ำนะคะ
ครับ อื
อาจจะประมาณ100กว่าถึง400นะคะ
ม ครับ
นะคะนี่ของผู้หญิงก็จะสูงนะคะประมาณ 200กว่าประมาณกึ่งกลางของ
อื ม ฮะ
50ถึง400 นะคะก็จะพบว่าอันนี้คือความถี่ของการเปิดปิดของเส้นเสียงของเรา
ฮะ ครับ
นะคะแล้วก็อันนี้ขึ้นอยู่กับความตึงของเส้นเสียงแล้วก็ความ mass ของเนื้อเยื่อของ เส้นเสียงด้วยนะคะของผู้ชายปกติเนี่ยก็จะเปิดปิดช้ากว่าและมี
อืม
mass เยอะกว่า
ครับ
นะคะ
นอกจากเราจะใช้ในการดูลักษณะการออกเสียงแล้วนะฮะ เรื่องของการพูด ภาษาอื่นหรือว่าอักขระอื่นอย่างที่อาจารย์บอกว่า ทำการเรียนรู้ นะฮะอย่างสอนฝรั่งเขานะครับมีไหมฮะตัวนี้
ค่ะ
ก็มีอยู่บ้าง
มีค่ะ
อ๋อฮะ
ค่ะอันนี้ก็เดี๋ยวขอโฆษณาคอร์สที่สอน
อ่า
<laughs> Phonetics นะคะ Phonetics มีหลายคอร์สที่ภาควิชานะคะก็จะมีเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้แล้วก็เราจะมี
อ่าได้เลยครับ อ่าครับ
English Phonetics ซึ่งไม่จำกัดภาควิชานะคะ
ครับ
นิสิตจากภาคไหนก็มาเรียนได้ก็จะสอน
อ่าเดี๋ยวเราจะคุยกันตรงนั้นเลยโดยเฉพาะอ้าวละครับ
<laughs> นะคะ นะคะอันนี้ก็อย่างเช่นเราฝึกออกเสียง พยัญชนะเนี่ย
ฮะ
นะคะอย่างเสียงอย่างเงี้ยภาษาไทยไม่ค่อยมี
ครับ
นะคะในภาษาอังกฤษจะมีนะคะเราก็ฝึกได้ก็ดูจาก
อืม อุ้ย
นะคะ
มีคน <laughs> มีคนผ่านโผล่มาด้วยครับ
นี่ เราก็จะเห็นว่าปากทำยังไงลิ้นอยู่ตรงไหนอะไรนะคะนี่อาจจะไม่ชัดแต่ก่อนหน้านี้เราจะฝึกสอนก่อนว่าลิ้นทำยังไงอะไรต่างๆเนี่ยนะคะในปาก
อ่าฮะ อ๋อ ครับ ครับ อืมเอาละครับหลังจากที่เราทำการมีการทดสอบมีการ ดูเรื่องของกล่องเสียงเรื่องของเส้นเสียงต่างๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นอาจารย์จะ นำการผลงานวิจัยเนี้ยพัฒนาต่อไปไหมครับ
ค่ะก็อย่างเรื่องของการอ่านวรรณคดีร้อยกรองนี่ก็ได้ทุนวิจัยมาจากสวปเหมือนกันนะคะก็
ครับ อืมครับ
มีนิสิตปริญญาโทที่จะทำเรื่องนี้ต่อ
อื
นะคะ
ม
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเป็น thesis ของเขาด้วยแล้วก็
ครับ
นี่หวังว่าจะมีผลในเรื่องการเรียนการสอนในชั้นระดับต่ำกว่าอุดมศึกษา
อืม
นะคะแล้วก็ในเรื่องของทำนองเสียงภาษาไทยนะคะ
ครับ
ก็คือฝรั่งเนี่ยจะพูด เสียงขึ้นสูงลงต่ำในประโยคใช่ไหมคะอย่างประโยคคำถามก็จะขึ้นสูงอะไรเงี้ยแล้วก็จะติดมาพูดกับภาษาไทยของเรา
อืมใช่ What อ่า
นะคะ
<laughs> อ่า
ทีนี้ แต่ทำนองเสียงภาษาไทยก็มีระดับหนึ่งที่เป็น universal ที่เหมือนกับสากลวลักษณ์ทั้งหลายนะคะแต่ว่ามันจะมีของเราที่ต่าง
ครับ อืม
นะคะอันนี้เราก็กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่อันนี้ไม่เพียงแต่มีผลในเรื่องของการเรียนการสอนแต่ว่าจะมีผลในเรื่องของการประยุกต์ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องให้เหมือนกับที่เรา
อืม ครับ ใช้คอมพิวเตอร์
ออกเสียง
ออกเสียง
ให้เป็น ธรรมชาติด้วย
เอานะฮะเดี๋ยวอีกหน่อยเราคุยกับคอมพิวเตอร์หรือเปล่าครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> นะฮะก็สามารถออกเสียงได้
ใช่ค่ะ
ในเสียงที่บางทีเราต้องการนะครับก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอาจารย์ครับนอกจากที่เราจะสามารถใช้กับมนุษย์ได้แล้วเนี่ยนะฮะยังสามารถทำการทดสอบเสียงเนี่ยกับสัตว์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อืม
ก็จริงๆแล้วในอดีตที่ผ่านมาถึงปัจจุบันนี้ก็มีสถาบันหลายแห่งนะคะที่ศึกษาเสียง pattern ของเสียงของอย่างเช่นนกหรือว่า
ครับ อืม
ปลาโลมานะคะ
อ๋อปลาโลมานี่เคยได้ยินเหมือนกันนะฮะ
ค่ะและล่าสุดก็จะมีช้าง
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีการศึกษาการใช้ภาษาของลิงนะคะแต่ว่านั้นเขาพยายามจะคิดว่าลิงสามารถพูดเหมือนคนได้แต่พบว่ามันไม่ได้นะคะมันจะไม่พัฒนาเท่ากับคน
อืม ครับ อ๋อเหรอฮะ
นะคะก็มีค่ะมีแหล่งต่างๆ
ที่มันเจ๊ยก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 เนี่ยนะฮะ
<laughs> แต่คือฝึกให้เข้าใจภาษามนุษย์เนี่ยมันจะมีความจำกัดอยู่ระดับหนึ่งนะคะมันจะไม่เท่ากับคนนะคะแล้วพัฒนาการถ้ามากับเด็กวัยเดียวกันเนี่ย
ครับ อืม ครับครับ ครับ
มันก็จะหยุดอยู่
อืม
ชะงักอยู่ที่จุดหนึ่งขณะที่เด็ก ไปจะไปไกลแล้วก็สามารถ
อืม
รับรู้ภาษาได้ ปกติเหมือนคนทั่วๆไปเนี่ยนะคะขณะที่ลิงไปไม่ได้แต่ว่าเรื่องเสียงโดยเฉพาะเนี่ยนะคะก็เป็นมีความต่างระหว่าง
ครับ อืม
communication ของสัตว์นะคะกับการพูดในภาษาของคนนะคะคนเราเนี่ยเรามี creativity ของการใช้ ภาษานะคะอย่างเช่นเสียงแต่ละเสียงที่เป็นเสียงพยัญชนะเสียงสระเนี่ยเราเอามาผสมผสานเป็นคำแล้วก็อาจจะใส่เสียงวรรณยุกต์หรือใส่อะไรเพิ่มเข้าไปเวลาที่เราพูดเป็นประโยคก็จะมีเสียง
ครับ ครับ
ขึ้นสูงต่ำนะคะก็เป็น
ใช่ใช่
creativity ของการใช้แตกต่างกันไปในภาษาต่างๆนะคะแล้วเราสามารถสร้างคำใหม่ๆได้ตลอดเวลานะคะ
อืม อืม
แต่ว่าสำหรับสัตว์เนี่ย communication ของสัตว์จะเป็น pattern นะคะเราจะเห็นว่าเสียงที่มาเนี่ยมาเป็น pattern และ pattern แต่ละ pattern ก็จะมีความหมาย สัมพันธ์กับพฤติกรรมบางอย่างของสัตว์
อื
อาจจะ pattern เดียวกันมีความหมายสัมพันธ์กับพฤติกรรม
ม
1 2 3แล้วก็ pattern อีก
อืม
pattern หนึ่ง 4 5 6 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<coughs> ฮะ
ซึ่งแต่ละกลุ่มของสัตว์แต่ละชนิดก็อาจจะมี pattern ที่ต่างกันไปเป็นเอกลักษณ์ของสัตว์นั้นๆนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
อาจจะมี pattern นี้แสดงว่าหิว
ค่ะใช่ค่ะ
pattern นี้แสดงว่าอยากจะเล่น
อะไรทำนองนั้น
อย่างสุนัขนะฮะ
ค่ะใช่
ก็เป็น pattern ของเขา
ค่ะใช่
อืมเราทำการศึกษาตรงนั้นก็สามารถ ทราบพฤติกรรมของเขาได้
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะก็อาจจะค่ะก็จริงๆแล้วในเกษตรนี้ก็
อ๋อดีเลยครับ ฮะ
<laughs> นะเราก็ศึกษาสัตว์เยอะแยะก็น่าจะมาทำทางด้านเสียงบ้างก็จะดีค่ะ
<laughs> มีเหมือนกัน ครับ อ๋อฮะ ไม่แน่ครับอนาคตเราอาจจะเห็น ตำราอ่านภาษาสัตว์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็เป็นไปได้นะครับผมเอาละครับเมื่อสักครู่นี้เราติดค้างกันไว้เรื่องของการอบรม
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับจากคณะมนุษยศาสตร์ภาควิชาภาษาศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ทราบตอนนี้เราทำการอบรมอะไรบ้างไหมครับอาจารย์
ค่ะ ไม่ได้เป็นการอบรมแต่เป็นคอร์สที่เราเปิดสอนนะคะ
อ๋อเป็นสอนเลย
ค่ะ
ครับ
เรามีคอร์สสำหรับปตรีนิสิตคณะอะไรก็มาลงได้นะคะที่ผ่านมาก็มีหลายๆคณะนะคะ
อืม อืม
เราเรียกว่าคอร์ส English Phonetics หรือว่าสัทศาสตร์ภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ อืม
อันนี้เราก็จะสอนให้ออกเสียงภาษาอังกฤษได้ถูกต้องเหมือนเจ้าของภาษาได้มากที่สุดนะคะแล้วเราก็ใช้เว็บเพจ
อื ม ใช้โปรแกรมนี้ป่ะฮะ
เราโปรแกรมนี้เรา
ไม่ใช่
copy ไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นเราใช้ไม่ได้นะคะ
อ๋อฮะฮะ ลิขสิทธิ์ครับลิขสิทธิ์
<laughs> ค่ะแต่ว่าเราใช้โปรแกรมที่ได้มาฟรีดาวน์โหลดได้นะคะแล้วก็มีทั้งอัดเสียงเข้าไปได้แล้วก็ฟังเสียงตัวเองได้ดูคลื่นเสียงตัวเองได้
นะฮะ ครับอืม ครับ อืม ลักษณะการทำงานคล้ายกัน
ค่ะลักษณะค่ะ
ออกเสียงให้เหมือนคลื่นตรงนั้น
ค่ะหรือ
อืม
ค่ะเราก็คือสำหรับชั้นนี้เป็นชั้น ทั่วๆไปก็เราก็ไม่ลงลึกว่าคลื่นลักษณะเป็นยังไงหรือดู
ครับ อืม
เราไม่ได้ดูรายละเอียดนะคะแต่ให้ดู
ครับ
pattern ของ pitch หรืออะไรเล็กน้อยนะคะแต่ว่านั้นช่วยได้ระดับหนึ่ง
อื ม ครับ
นะคะแล้วก็เราก็จะเข้าเว็บเพจต่างๆฝึกเสียงจากเจ้าของภาษาโดยตรงนะคะเราไม่ต้องทำเองนะคะเราท่องโลกเลยค่ะจากวิชานี้นะคะ
อืม อ๋อในเว็บก็มีเสียงขึ้นมานะครับว่า
ค่ะ
hello อะไรอย่างเงี้ยก็จะ
ใช่ถูกต้อง
เสียงก็จะ curve ก็เราก็ฝึก
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ได้เลยอ๋อดีฮะดี
ค่ะแล้วก็ มีเว็บทั่วโลกที่เราไปนะคะที่นิสิตที่เคยเรียนแล้วก็จะรู้สึกสนุกนะคะแล้วก็ท้ายชั่วโมงเราก็จะมาฝึกคุยกันนิดหน่อยดูว่าผลเป็นยังไงนะคะก็ส่วนใหญ่ก็
ครับ ครับอืม ครับ อืม
พูดได้เหมือนฝรั่ง <laughs> แปลกใจมากค่ะ
อ๋อ
ก็กับเสียงขึ้นเสียง
<chuckles> กี่เดือนครับ
<laughs>
กี่เดือนครับ3 เดือน
สามเดือนนะคะ
โอ้
ก็คือทำนองเสียงเนี่ยจะได้ดีมากเลย <laughs>
<chuckles> แหมเสียดายไม่งั้นผมมาลงทะเบียนแล้วนะฮะเพราะเกินแล้วฮะอายุ
ก็คะแนนก็จะดีดีเป็นส่วนใหญ่นะคะก็คิดว่านิสิตก็คงสนุกเพราะว่าเราใช้เว็บเพจมันเป็นหลักนะคะ
นะครับ อืม อืม นะครับ อ๋อหลายๆท่านก็ไม่ทราบนะครับว่า
ค่ะค่ะ
เวลาการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยจะต้อง มาดูอย่างนี้จะง่ายขึ้น
ค่ะใช่ช่วยช่วย
ช่วยอีกทางหนึ่ง นอกจากจะพูดกับชาวต่างชาติแล้วเนี่ยเราก็อย่างนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะแม่ต้องน่าสนใจนะครับผมเองยังอยากจะเรียนเลยนะฮะเอาละครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ทางภาควิชาภาษาศาสตร์นะครับทำการ
ค่ะดีค่ะ <laughs>
สอนอยู่เป็นประจำนะครับเข้าใจว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านก็มีปัญหาอาจจะอยาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรึกษาอาจารย์อภิรักษ์ของเราว่าเอ๊ะ เนี่ยลูกที่บ้านพูดไม่ชัดลองอาจารย์ลองดูหน่อยซิเอ๊ะหรือว่าอยากจะพูดภาษาอังกฤษให้ชัดขึ้นภาษาไทยให้ชัดขึ้นนะครับอยากจะติดต่ออาจารย์อภิรักษ์มาที่ภาควิชาภาษาศาสตร์
ก็โทรมาที่ภาควิชาได้นะคะก็เบอร์ของคณะมนุษยศาสตร์ 025795566-8 แล้วก็ต่อ
ครับผม ครับ
517 ค่ะ หรือว่าต่อ 518 ก็ได้นะคะ หรือจะอีเมลมาก็ได้นะคะค่ะ
ครับ อีเมลแล้วครับ
อีเมลก็มาถึงตัวเลยนะคะก็ o นะคะ
ครับ
แล้วก็ apiluck
ครับ
ค่ะ @ku.ac.th ค่ะ
ครับผมก็สามารถอีเมลเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะฮะเรื่องของต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พยายาม
ค่ะใช่ค่ะ
ผลักดันให้ออกสู่สังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาวันนี้เราได้มาเห็นลูกคอตัวจริงเสียงจริงนะครับว่าเป็นลักษณะยังไงเส้นเสียงนะครับอย่างที่ไม่เคยเห็นก็เราก็ได้ทราบกันในวันนี้นะครับน่าเสียดายครับวันนี้เวลาของรายการเกษตรศาสตร์นำไทยก็หมดลงแล้วนะครับต้องกลับมาพบกันได้ใหม่แต่ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์อภิรักษ์ธรรมทวีธิกุลครับสำหรับ สิ่งดีๆ งานวิจัยดีๆ แบบนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมก็เช่นกันนะครับ ถ้ามีปัญหาสงสัยหรือว่าอยากจะปรึกษาเรื่องใดนะครับ เขียนที่อยู่เขียน เรื่องของท่านนะครับ มาตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านหน้านะครับ ทางทีมงานก็จะรีบนำเสนอทันทีครับสำหรับวันนี้อย่างที่บอกนะครับ เวลาของรายการเกษตรศาสตร์นำไทยหมดลงแล้ว ผมและอาจารย์อภิรักษ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ลมโชยดอกโรยร่วงพลูเลี้ยวดูมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกลแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกล
ขอลาและแดนเคยชื่น ทั้งหลับทั้งตื่นอาลัยเกษตรแดนรักสุดหวงร้าวสวงมันดังขาดใจ ลับลาร่างกายจาก